สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มะยูสคาร์นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องรถเก๋งมือสอง by มะยูสคาร์นะครับ วันนี้นะครับมีรถอีโก้คาร์เข้ามาใหม่ด้านหน้าผมนี้เลยนะครับ ก็คือเจ้าตัว Suzuki Swift นะฮะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะฮะ ตัว ตัวท็อปนะ แต่ไม่ใช่ท็อปสุดนะฮะ ท็อปสุดเขาจะมีเนนะครับ ตัวนี้จะไม่มีนะครับ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไมล์ใช้งานอยู่ที่ เก้าหมื่น กว่าโลนะฮะ ได้เป็นสีแดงนะครับ ได้ได้ในส่วนตัวชุดแต่งนะ ล้อแม็กสเกิร์ตรอบคันนะฮะ แล้วก็คันนี้ติดสติ๊กเกอร์นะฮะ ตรงกลางมาให้เรียบร้อยแล้ว สวยๆเลย หลังคานะครับ เป็นหลังคาดำดำนะครับ ติดส่วนสติ๊กเกอร์ Kevlar มาให้โหสวยๆเลยคันนี้นะครับ ไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะ หรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะฮะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะฮะ อ่ะ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Swift Minor Change คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยเนาะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับ คันนี้นะครับเป็นเจ้าตัว Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะฮะ เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่า สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะฮะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับ นะ ก็ประหยัดกว่าป้ายแดงด้วยนะครับ ก็ได้เป็น เป็นแบบตัวท็อปอ่ะลูกค้านะ แล้วไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ ใส่มงใส่แม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า คันนี้นะฮะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ นี่สวยๆนะครับ มีไฟ daytime อะไรต่างๆนะฮะ ให้มาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นลายแบบลายรังผึ้งนะฮะ สีดำด้านนะครับ อ่า มีโลโก้ซูซูกิตรงกลางนะครับ มีในส่วนตัวไฟตัดหมอกมาให้ แล้วก็วันนี้แบบติดสติกเกอร์นะฮะ นะ ข้างตรงกลางนะครับ สไตล์แบบกลิ่นอายยุโรปสวยๆเลย สเกิร์ตมาให้รอบคัน นะฮะ แล้วก็รัดด้วยกับตัวยางนะครับ ล้อแม็กนะฮะ อาร์ อี สามสิบ นะครับ ยางดันล็อกนะฮะ นี่เลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ยางนะฮะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่นะฮะ ก็ใช้ไปอีก หลายปีเลยนะฮะ นี่เลย นะครับผม ล้อแม็ก นะครับ ขอบ สิบห้า นะฮะ อาร์ อี สามสิบ นะครับ สวยๆเลยนะครับ สเกิร์ตนะครับ ของงาน บี บี ที นะฮะ รอบคันเลยนะครับ กระจกก็พับหลับไฟฟ้าติด Kevlar มาให้นะครับ มีไฟเลี้ยว กุญแจ Smart Entry นะครับ นี่สวยๆ ทรงสวยนะฮะ คันนี้นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะฮะ ด่วนเลยนะฮะ นะครับ บอกได้เลยว่ามาก่อนได้ก่อน จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน แล้วคันนี้ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยด้วยนะครับ นี่นะฮะ ในส่วนของตัวเครื่องเป็นโรเครื่องเบนซิน Duo Jet นะฮะ หนึ่งจุดสอง ลิตร ตัวนี้นะครับ อัตราสิ้นเปลืองก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าโลต่อลิตรนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แล้วนะฮะดีไซน์ออกมาได้แบบสวยเลยนะฮะสวยเลยแหละแล้วก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่แบบใช้ในเมืองนะฮะหรือว่าจ่ายตะลุงจ่ายตลาดหรือว่าขับไปเรียนอย่างเงี้ยเหมาะนะครับแล้วก็ท่อสเกิร์ตด้านหลังนะครับก็เป็นแบบท่อหลอกมาให้นะครับมีเซ็นเซอร์นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ให้ส่วนตัวรถอ่ะ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะฮะลูกค้าเดิมๆสวยๆหลังคานะฮะติดสติ๊กเกอร์ Kevlar มาให้ งานดีเลยแหละนะครับผมนะมีมีสปอยเลอร์นะครับมีไฟเบรกตัวที่สาม นะครับ ในส่วนด้านท้ายนะครับนี่นะรายละเอียดตัวรถเดิมๆเลยคันนี้นะฮะสวยมากนะครับสวยมากเลยแหละส่วนตัวผมยังชอบเลยนะฮะเนี่ยดูเขาติดสติ๊กเกอร์งานดีมากนะฮะลูกค้านะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ไปลอกออกได้นะครับ นี่นะฮะน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยนะครับ รายละเอียดภายในหอมมากลูกค้าหอมมากนะตัวนี้นะครับก็เขาจะไม่มียางอะไหล่มาให้แล้วนะฮะตัวรถใหม่ๆจะมีชุดซ่อมนะครับนะปั๊มลมอะไรพวกนี้นะครับนี่รายละเอียดภายในคือเดิมๆตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะครับผม เบาะจะเป็นเบาะผ้านะฮะเป็นเบาะผ้า สีดำนะครับ อ่ะไปดูกันนะครับ ที่เปิดนะครับประตูด้านหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะฮะกริบมากนะครับภายใน ภายในกริบมากเลยนะครับต่างๆสวยๆนะเบาะด้านหลังเหมือนแบบยังไม่เคยใช้งานยังไม่มีคนนั่งเบาะโคตรใหม่เลยลูกค้านะครับนี่นะฮะ นะรัดคาร์ซีทได้ด้วยทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สวยๆแอร์เย็นมากนะครับนี่ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ นะเกียร์ออโต้นะตัวนี้จะเป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed แล้วนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเบาเปิดจะเป็นแบบ Smart Entry Smart Keyless นะครับนี่กุญแจเป็นแบบนี้ เป็นแบบ keyless นะครับกระจกไฟฟ้าออโต้นะครับ เบาะก็เป็นเบาะผ้านะ นี่แบบนี้เลยนะครับ สวยๆเรียบตัวรถสวยมากนะครับเป็น push start นะครับมีในส่วนของตัว กันลื่นเท่าไหร่นะฮะ Engine Start Stop นะตัวนี้เวลาเราถ้าเราเปิดใช้เวลาเราจอดไฟแดงเครื่องยนต์ไม่ได้หยุดทำงานนะครับประหยัดน้ำมันนะครับพวงมาลัยนะครับแบบสามก้านนะฮะ พวงมาลัยแบบทรงสปอร์ตเลยนะฮะลูกค้านะคล้ายๆรถมินิเลยแหละนะครับ นี่สวยนะครับมี cruise control มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนตัวเรือนไมล์นะฮะ คือ ได้แบบกลิ่นอายสปอร์ตมากนะในส่วนของตัวไมล์นะฮะนี่นะครับนะไมล์แล้วเป็นแบบเข็มแล้วก็จะมีแบบไฟ ambient นะฮะมาให้สวยๆไมล์คันนี้ เก้าหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบแปด กิโลนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับสวยๆเลย นี่ผมเปิดแอร์นะครับเย็นมากเลย นี่นะฮะแอร์ก็จะเป็นดิจิตอลนะแอร์แบ็ก แอร์แบ็กสามใบนะครับเครื่องเสียงรองรับในส่วนบลูทูธด้วยนะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี บลูทูธนะครับ นี่เลย นะครับตัวนี้ก็เกียร์ออโต้มี shift lock มาให้ด้วยนะครับมี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้ สวยอะนะฮะบอกเลยว่าสวยนะฮะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตัวนี้นะครับรอบคันนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะฮะดูโอนะครับ ดูโอเจ็คนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่แบบประหยัดน้ำมันเลยแหละนะครับ Suzuki เคลมไว้อยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าโลต่อลิตรนะฮะไปดูห้องเครื่องกัน เนี่ยมาดูห้องเครื่องนะครับสติ๊กเกอร์ก็ติดโอ้ติดงานดีมากเลยนะครับนี่ตัวเครื่องนะครับเป็นตัวเครื่องสี่สูบแล้วนะครับอ่าก่อนหน้านี้จะเป็นสามสูบนะเครื่องจุดสอง หนึ่งจุดสองแต่ตัวนี้เป็นเครื่องสี่สูบแล้วนะครับรายละเอียดน็อตต่างๆไม่มีขยับเลยนะฮะ ห้องเครื่องสะอาดมากนะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยลูกค้า สวยๆเลยแหละนะครับนี่มาร์คโรงงานอยู่ครบ นะสามารถเข้ามาขับมาทดลองขับกันได้เลยนะฮะที่ร้านนะตั้งอยู่ที่รามอินทราซอยเก้าสิบนะฮะ นะช่วงสงกรานต์ก็ไม่ปิดนะฮะสามารถเข้าได้เข้ามาดูได้เลยนะครับใครสะดวกก็เข้ามาดูได้เลยนะครับก็ผมก็ขอฝากด้วยกับเจ้าตัว Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะฮะปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้อันนี้น่าสนใจนะครับน่าสนใจมากนะครับราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับพออยู่ประมาณ แปดพัน นะครับรายได้ก็อยู่ประมาณ สองหมื่น นะฮะสบายๆออกคนเดียวได้เลยนะครับก็ ฝากด้วยแล้วกันก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีผมมาร์คยูสคาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ